สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยนะครับมารีวิวรถนะครับเป็น ตัว FORD RANGERS นะครับเครื่อง 2.2 ตัว XLT นะครับตัวนี้นะครับ 4 ประตู เป็นปี 2018 นะครับสีแดงสดใสเลยนะครับคันนี้นะครับผม คันนี้นะครับปฏิพัทธ์ออโต้เรานำเสนอเลยนะครับ สายดุนะครับ ก่อนชมรถนะครับเซลโยรบกวนลูกค้านะครับฝากกดติดตามให้กับเซลโยสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับผม เผื่อเราจะได้ดูรถสวยๆกันบ่อยๆนะครับผมเริ่มต้นเลยนะครับผมกระจังหน้า Ford นะครับตัวนี้นะครับโลโก้ Ford ใหญ่นะครับ Ranger สวยงามมากนะครับ ไฟ LED นะครับ ตามด้วยไฟตัดหมอกนะครับสวยๆเลย คิ้วข้างล้อนะครับตัวนี้นะครับทำให้ล้อเสมอ ตัวรถนะครับผมตัวนี้สวยงามเลยนะครับ ได้ตัวนี้มาครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ นี่ ครับผมสวยงามเลยนะครับตัวนี้สีวับเลยนะครับตัวนี้ กระจกมองข้างนะครับสวยงามนะครับสีดำนะครับตัดกับไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ ในข้างนะครับนี่ครับโลโก้นะครับ เครื่อง 2.26 ออโต้นะครับผม สวยงามเลยนะครับผม นี่ครับผม สีแดงสดใสนะครับ โลโก้ XLT ตัวนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของ Ford นะครับตัวนี้สวยงามมากนะครับตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับผมว่าน่าใช้แค่ไหนนะครับ สวยงามมากเลยนะครับภายใน สวยสดใส นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านหน้ากันนะครับน่าใช้แค่ไหนนะครับผมตัวนี้ นี่ Ford นะครับเป็นสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับผมออปชั่นเพียบนะครับ ตัวนี้นะครับผมพวงมาลัยนะครับผมนี่ เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้สวยงามมากนะครับผม ตัวนี้นะครับ FORD RANGERS นะครับเครื่อง 2.2 นะครับตัว XLT นะครับปี 2018 นะครับปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ 629,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับเซลโยยินดีบริการนะครับ